สวัสดีนักเรียนที่รักนะคะ ทุกคนนะคะ และผู้ที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้นะคะครูธนพรรธ ศรีสมุทรนะคะ จะมาแนะนำวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในเทอมที่สองนี้นะคะว่าเราจะเรียนในเนื้อหาเรื่องใดกันบ้างนะคะ แล้วก็แนะนำหนังสือเรียนนะคะ วันนี้นะคะว่าเทอมสองเราจะเรียนหนังสือเล่มใดกันบ้างนะคะ พร้อมแบบฝึกหัดนะคะ ส่วนนี่คือส่วนของแนะนำหนังสือเรียนนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ จะมีข้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะว่าหนังสือเรียนเนี่ยจะมีรูปสิงโตนะคะ รูปลูกสิงโตเหมือนกันทั้งหนังสือเรียนแล้วก็ทั้งแบบฝึกหัดเลยนะคะ จะมีรูปลูกสิงโตเหมือนกันทั้งหมดนะคะ และที่สังเกตก็คือว่าข้อสังเกตคือว่ามันจะเขียนเลยว่าหนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป สี่ เล่มสองนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะศึกษาความรู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันได้นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้กันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของเนื้อหาเทอมนี้นะคะ โดยเนื้อหาเทอมนี้นะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด สอง หน่วยการเรียนรู้นะคะ แยกเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สาม และหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ โดยหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เป็นวัสดุและสสารนะคะ นักเรียนจะต้องแยกวัสดุที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ประเภทของวัสดุได้นะคะ นักเรียนสามารถแยกแยะสถานะของสสารได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแข็ง ของเหลว หรือแก๊สนะคะ นักเรียนสามารถแยกได้นะคะ ส่วนหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะและปรากฏการณ์ของดวงจันทร์นะคะ โดยเราจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะนะคะ ว่ามีบริวาร มีดาวบริวาร มีดาวเคราะห์ทั้งหมด แปด ดวง มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางนะคะ ทุกอย่างก็หมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ เรียนเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นตกของดวงจันทร์นะคะ ว่าดวงจันทร์จะมีทิศทางขึ้นและตกในทิศทางใด เรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ในแต่ละคืนนะคะ ว่าดวงจันทร์ในแต่ละคืนในแต่ละหนึ่งเดือน สามสิบ วันเนี่ยดวงจันทร์จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละวันนะคะ เราจะมาเรียนแล้วก็ศึกษาในเรื่องนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูธนพรรธก็ ขอจบการแนะนำเรื่องบทเรียนและเรื่องหนังสือเรียน หนังสือแบบฝึกหัด เพียงแค่นี้นะคะ ก็พบกันใหม่ ในคลิปต่อไป นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
พบกันใหม่ใน คลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน